สวัสดีครับ อยู่ในหน่วยที่สองนะครับ เรื่องโครงสร้างภาษา C ชวนคิดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้น ติดตามกันได้เลยนะครับ ครับในวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างโปรแกรมภาษา C นะครับ โครงสร้างโปรแกรมภาษา C นะครับ ในส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของ preprocessor directive นะครับ ก็คือในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้ทุกโปรแกรมจะต้องมีนะครับใช้เรียกไฟล์โปรแกรมที่จะทำงานก่อนการ compile นะครับ ใช้กำหนดค่าคงที่ให้กับโปรแกรมนะครับ ใช้เริ่มต้น เริ่มต้นด้วยเครื่องหมาย sharp นะครับในส่วนนี้นะครับที่เราใช้กันบ่อยนะครับก็คือมี สอง directive ก็คือ include นะครับ ใช้สำหรับเรียกไฟล์ที่โปรแกรมใช้ในการทำงาน แล้วก็ sharp define นะครับ ใช้สำหรับกำหนดมาโครที่ให้กับโปรแกรมนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ global declaration ส่วนประกาศนะครับก็จะเป็นในส่วนนี้นะครับ เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ เพื่อใช้งานในโปรแกรม โดยตัวแปรนั้นใช้ได้ในทุกที่ในโปรแกรมนะครับ เป็นส่วนที่ใช้ในการประกาศฟังก์ชัน prototype ของโปรแกรมนะครับ เกี่ยวกับฟังก์ชัน ซึ่งจะได้เรียนรู้ในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนนี้ในบางโปรแกรมอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ในส่วนที่มีเส้นประสีแดงนี้เรียกว่าส่วนของส่วนประกาศนะครับ global declaration นะครับ ต่อไปในส่วนที่สามนะครับ main function หรือว่าฟังก์ชันหลักนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งประสีแดงๆส่วนนี้นะครับทุกโปรแกรมจะต้องมีนะครับ โดยโปรแกรมหลักจะต้องเริ่มต้นด้วย main นะครับและตามด้วยเครื่องหมายปีกาเปิดและปีกาปิดนะครับระหว่างปีกาจะประกอบด้วยคำสั่งหรือว่า statement ต่างๆนะครับ ที่จะให้โปรแกรมทำงาน แต่ละคำสั่งต้องจบด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ อันนี้คือในส่วนของส่วนที่สามนะครับ main function นะครับ คือฟังก์ชันหลักนะครับ ส่วนที่สี่นะครับ user define function ส่วนกำหนดฟังก์ชันใช้งานเองนะครับ ก็คือส่วนนี้นะครับสร้างฟังก์ชันหรือคำใหม่ขึ้นมาใช้งานตามที่เราต้องการ อันนี้คือเรามีความต้องการที่จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมาใช้เอง ซึ่งปกติฟังก์ชันก็จะอยู่ในไฟล์ header ซึ่งเราเรียกใช้อยู่แล้วนะครับ ระหว่างปีกาจะประกอบด้วย statement เหมือนกันนะครับ statement หรือว่าคำสั่งนะครับ ที่จะให้ฟังก์ชันนั้นทำงานนะครับ ฟังก์ชันที่เรากำหนดขึ้นมานี้ก็สามารถเรียกใช้ภายในโปรแกรมได้ทุกที่เลยนะครับ อันนี้คือในส่วนของการประกาศฟังก์ชันใช้เองนะครับ ดูโครงสร้างหลักๆไว้ก่อนนะครับ ต่อไปส่วนที่ห้านะครับ ส่วนอธิบายโปรแกรมนะครับ ส่วนอธิบายโปรแกรม ก็จะสังเกตว่า ส่วนนี้ก็จะมีเครื่องหมาย slash นะครับ ซึ่งใช้เขียนส่วนอธิบายโปรแกรมหรือว่าคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ประโยชน์ก็ช่วยให้ผู้ศึกษาโปรแกรมภายหลังได้เข้าใจการทำงานของโปรแกรมนะครับ มีข้อคอมเมนต์ mark ไว้อยู่นะครับ ส่วนของคำอธิบายจะถูกข้ามเมื่อ compile โปรแกรมนะครับ นั่นก็คือโปรแกรมจะไม่ได้นำมารวมในการ compile นะครับ สัญลักษณ์ double slash ก็คือเป็นการ คือ line comment คือคอมเมนต์เป็นบรรทัดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าจะทำเป็นบล็อกเป็นช่วงก็คือ เครื่องหมาย slash ดอกจันและปิดท้ายด้วยดอกจัน slash นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของภาษา C คร่าวๆในเบื้องต้นนะครับ ก็จะให้ดูตัวอย่างของโปรแกรมนะครับ ครับก็มาดูตัวอย่างโปรแกรมนะครับที่ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ sharp include standard io dot h อันนี้ก็เป็นการเรียกใช้ไฟล์ header นะครับ ก็คือ preprocessor directive นั่นเองนะครับ เป็นส่วนของ ส่วนประมวลผลก่อนนะครับ แล้วถัดมาก็เป็นการประกาศตัวแปรนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนต่อไปก็คือฟังก์ชันหลักนะครับ ซึ่ง มีฟังก์ชัน main ประกอบด้วยปีกาเปิดและปิดตามที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นส่วนของ การประกาศฟังก์ชันใช้เองนะครับ ตรงนี้นะครับ และส่วนของคอมเมนต์นะครับ ก็จะอยู่ข้างหลัง ซึ่ง จะสังเกตเห็นว่าคอมเมนต์ส่วนนี้จะไม่ได้นำไปรวมในการ compile นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นเกี่ยวกับโครงสร้างของโปรแกรมภาษา C นะครับ ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ